เลิกหนุ่มราชการหันคบเศรษฐีนักธุรกิจ บ้านขวัญอุษามณี หลุดปากเรียกทายาทโรงแรมว่าแฟน นางเอกดังขวัญอุษามณี เวทยานนท์ฟุ้งความรักแฮปปี้ แจ้งชัดไม่ใช่คนที่เป็นข่าว ยังไม่เปิดตัว เหตุหมอดูทักไว้ ยกหล่อที่สุดในใจคุณแม่คุณแม่ให้ผ่าน ล่าสุดมีโอกาสได้เจอเจ้าตัว เลยไม่พลาดที่จะถามไถ่ถึงเรื่องหัวใจ โดยขวัญได้เคลียร์ชัดเจนว่า คนที่คบหาอยู่นั้นไม่ใช่คนที่ตกเป็นข่าว ว่าที่ร้อยตรีธกฤตและผู้ใหญ่ที่เคารพ ส่วนที่คุยอยู่นั้นเป็นคนนอกวงการ พร้อมเผยแพลนชีวิตของตัวเองให้ฟังด้วยว่า หลุดหนักมากเรียกทายาทโรงแรมว่าแฟน เผยถ้าอีกหกปีไม่แต่งจะบวช แต่ถ้าได้แต่งจะฉลองห้าคืนสี่วัน ลั่นอยากมีรักที่มั่นคง ภูมิใจที่สุดธุรกิจทำไปได้สวย เหนื่อยทำคนเดียวแต่อยากมีอิสระทางการเงิน ยอมรับมีแฟนแล้ว อยากมีรักที่มั่นคง แฟนก็มีถามว่าเป็นยังไง ก็สบายดีค่ะ หัวใจของขวัญเป็นสีชมพูเหมือนเดิม ถามว่าครั้งนี้เรียกแฟน อ้าว พูดผิด ทำยังไงอะไลฟ์อยู่แน่เลย โป๊ะเลย คือขวัญก็อยากพูด แต่ว่าขวัญอยากมีความรักที่มั่นคง แต่เราก็เชื่อเรื่องหมอดูไง ไม่งั้นทำงานห้าวันมูเตลูสองวันเลยนะ เวลาพักไม่มี กลางคืนก็ไปไหว้พระ งานเราดี แต่พอความรักไม่สมหวังก็ผิดหวัง ถ้าความรักจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าขวัญก็ยังคงรออยู่ ขวัญก็ยังมีความรักที่มั่นคงเหมือนที่พ่อให้แม่ แม่ให้พ่อ มั่นคงและบริสุทธิ์โดยที่ไร้เงื่อนไข ไร้ข้อต่อรอง ถามว่าคนนี้มั่นคงกับเราหรือยัง ไม่มีอะไรมั่นคงหรอก ขนาดแต่งงานปิดประตูไปเรายังไม่รู้เลยว่าเขาไปโทรหาใครเหมือนในละครเลย ยันเป็นคนเดิมที่ปรึกษาเรื่องธุรกิจคนเดิมๆ ใช่ก็ปรึกษา บางอย่างเราก็บ่นเนอะ ทำธุรกิจก็มีปัญหางี้ ถามว่าเขาคือทายาทโรงแรมไหม เพื่อนขวัญเป็นเจ้าของโรงแรมนะ ไปเที่ยวได้อยู่พัทยา หกปีไม่แต่งจะบวช หาได้บวชจะฉลอง ห้าคืนสี่วันรอได้ เพราะถ้าอีกหกปีหนูไม่แต่งก็จะไปบวชเลย พูดจริงๆ ถ้าห้าหกปีขวัญไม่แต่งงาน ก็ต้องไปงานบวชหนูเลยค่ะ ก็ไม่ต้องแต่งแล้วไหม ถามว่าคนนี้ชัวร์แต่งแน่ใช่ไหม คือขวัญไม่รู้ว่าอะไรชัวร์ไม่ชัวร์ แต่เอาแค่ว่าตอนนี้อยู่กันมีความสุข ซื่อสัตย์ต่อกันเป็นพอ